สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับคาบนี้นะครับก็เป็นคาบคณิตศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 2 จำนวนนับตัวประกอบหรมและครน เปิดไปที่หน้า 44 หน้า 44 นะครับจะเป็นเรื่องการหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบ นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับว่าครนหมายถึงอะไร ใช่แล้วครับครนก็คือ คูณร่วมน้อยนั่นเองนะครับ โดยการหาครนโดยวิธีแยกตัวประกอบเนี่ยมีหลักการก็คือ เริ่มจากการแยกตัวประกอบของจำนวนนับที่กำหนดให้นะครับ ครบทุกจำนวน จากนั้นนำตัวประกอบร่วมนะครับ และตัวประกอบของแต่ละชุดเนี่ยมาคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้คือครนนั่นเอง นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวครูจะมาอธิบายตัวอย่างที่1นะครับ ให้นักเรียนฟัง ตัวอย่างที่1หาครนของ8และ12ขั้นแรกเราก็ต้องแยกตัวประกอบของ8และ12แยกตัวประกอบของ8ได้เท่าไหร่นะครับอะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้8ก็คือ2คูณ4 4ยังแยกได้อีกใช่ไหม อะไรคูณกัน2ตัวได้4ก็คือ2คูณ2ดังนั้น8นะครับ จึงเท่ากับ2คูณกัน3ครั้ง ต่อไปแยกตัวประกอบของ12อะไรคูณกัน2ตัวได้12ก็คือ2คูณ6เป็น12 6แยกได้อีกไหมครับ ใช่แล้วครับ6แยกได้เป็น2คูณ3เท่ากับ6นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวประกอบของ12เนี่ยก็คือ2คูณ2คูณ3นั่นเองครับเราก็หาตัวประกอบร่วม ตัวประกอบร่วมคืออะไรก็คือตัวที่มันซ้ำกัน มี2ที่มันซ้ำกันใช่ไหม มีอะไรอีกครับ มี2นะครับ หมดแล้ว ดังนั้นครนของ8และ12 เท่ากับ2ใช่ไหมที่มันซ้ำนะครับตัวประกอบร่วมดึงมา ผลคูณของตัวประกอบร่วมนะครับครนเนี่ยหาได้จากผลคูณของตัวประกอบร่วม2ก็ดึง2มาอีกใช่ไหมครับ นอกจากจะมีผลคูณของตัวประกอบร่วมแล้วก็มีผลคูณของตัวประกอบแต่ละตัวด้วยดังนั้นเราจึงต้องดึง2และ3มาคูณด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น คูณ3คูณ2การหาครน นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าตัวที่ไม่ซ้ำเนี่ยเราก็ดึงมาคูณด้วยนะครับ ตัวไม่ซ้ำเราก็ดึงมาคูณด้วยดังนั้น2คูณ2คูณ3คูณ2จึงมีค่าเท่ากับ24นะครับ ตอบครนของ8และ12ก็คือ24นั่นเอง เราลองมาดูตัวอย่างที่2หาครนและหรม ของ6 9 12นักเรียนจะสังเกตว่าโจทย์ตัวอย่างที่2เนี่ยเราจะหา2อย่างก็คือครนและหรมเลยนะครับขั้นแรกเราก็แยกตัวประกอบของ6 9 และก็12ก่อน6เราแยกตัวประกอบ นะครับ อะไรคูณกัน2ครั้งได้6ก็คือ2คูณ3เท่ากับ6ต่อไป9นะครับแยกตัวประกอบของ9อะไรคูณกัน2ครั้งได้9ก็คือ3คูณ3ได้9ต่อไปแยกตัวประกอบของ12อะไรคูณกัน2ครั้งได้12ก็คือ2คูณ6 6แยกได้อีกเป็น2คูณ3ใช่ไหมครับดังนั้น ตัวประกอบของ12จึงเป็น2คูณ2คูณ3นั่นเองนะครับ ครน จึงมีค่าเท่ากับ ตัวประกอบร่วมก็คือ2ตัวที่มันซ้ำกันนะครับ มี3เห็นไหมครับ ตัวที่มันซ้ำกันเราก็ดึงออกมาเขียนเลยนะครับก็จะกลายเป็น2คูณกับตัวที่ ไม่ซ้ำด้วยใช่ไหมก็คือคูณ3คูณ2แล้วก็คูณ3นะครับ 2 ไม่ซ้ำเราก็ดึงมา 3 ไม่ซ้ำเราก็ดึงมา นักเรียนจะเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ ครน.ของ 6 9 และก็ 12 เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ2คูณ3คูณ2คูณ3เท่ากับ36นั่นเอง นอกจากนี้โจทย์เขายังให้เราหาหรม.ด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะลองเขียนใหม่เลย ตัวประกอบของ 6 นะครับ 6 เท่ากับ2คูณ3 9 เท่ากับ3คูณ3 12 เท่ากับ2คูณ2คูณ3หาหรม.ก็คือเราต้องหาตัวที่มันซ้ำกันเป็นไง 3 ตัวเลยนะครับสำคัญทุกบรรทัด เนี่ยเราจะได้หรม.แล้ว ดังนั้นหรม.นะครับ ของ 6 9 12 จึงมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเดียวที่มันซ้ำกัน 3 บรรทัดใช่ไหม นักเรียนจะเห็นความแตกต่างระหว่างการหาครน.และหรม.แล้วใช่ไหมครับ โดยวิธีการแยกตัวประกอบ การหาครน.นะครับ ก็คือเราจะเอาตัวคูณร่วม กับตัวประกอบที่ไม่ได้เป็นตัวคูณร่วมมาคูณกันนะครับ ส่วนการหาหรม.เนี่ยเราจะเอาเฉพาะตัวคูณร่วมมาคูณกัน อันไหนที่ไม่ซ้ำกันเราจะไม่ดึงมาคูณนะครับ ในการหาหรม.นี้ นักเรียนจะเห็นความแตกต่างนะครับ โอเค ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า 45 นะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 12 การหาครน.โดยวิธีการแยกตัวประกอบ ข้อที่ 1 ย่อยหาครน.ของ 9 และ 12 9 แยกตัวประกอบได้เป็น3คูณ3 12 แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3นะครับ จากนั้นเราหาตัวที่มันซ้ำกันก่อนก็คือ 3 3 กับ 3 ที่มันซ้ำใช่ไหม เราก็ดึงมาเขียนก่อนเลย 3 คูณกับจำนวนอื่นที่มันเป็นไงไม่ซ้ำกัน มีอะไรบ้าง มี 3 มี 2 แล้วก็มี 2 ดังนั้น เราก็จะได้ 3 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 2 เท่ากับ 36 ตอบนะครับ ครน.ของ 9 และ 12 ก็คือ 36 นั่นเอง มาดูข้อที่ 2 หาครนของ 6 12 และ 16 ขั้นแรกเราก็แยกตัวประกอบของ 6 ก่อนนะครับ 6 เราแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ3 12 ต่อไปแยกตัวประกอบของ 12 ได้แยกได้เป็น2คูณ2คูณ3แยกตัวประกอบของ 16 แยกได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ2หาตัวที่ซ้ำกัน แล้วก็ดึงมาเขียนก่อนนะครับ ตัวที่ซ้ำกันตัวแรก คือ 2 ใช่ไหมเราก็ดึง 2 มา คูณนะอย่าลืมคูณ หาตัวที่ซ้ำกันอีกนะครับ มี 3 ใช่ไหมเราจะหาตัวที่ซ้ำกันคนละบรรทัด ในกรณีที่มัน 2 กับ 2 อยู่บรรทัดเดียวกันเนี่ย เราจะไม่ถือว่ามันเป็นตัวที่ซ้ำกันนะครับ โอเคไหม3 กับ 3 เราก็ดึงมาเขียนใช่ไหม3 กับ3นั่นก็ดึงมาเขียนนะครับ ก็จะได้ 3 อันนี้ 2 กับ 2 เราก็ดึงมาเขียนนะครับ ส่วน 2 อันนี้มันอยู่บรรทัดเดียวกัน อยู่บรรทัดเดียวกันเราไม่ถือว่ามันซ้ำกันนะนักเรียน ไม่ถือว่ามันซ้ำกันนะครับ เราก็ดึงมาเลย มันมี 2 2 ตัวก็เป็นคูณ 2 แล้วก็ คูณ 2 ดังนั้น ครน เท่ากับนะครับผลคูณของ2คูณ3คูณ2คูณ2คูณ2เท่ากับ48 ตอบ 48 นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 หาครนของ 15 และ 20 ขั้นแรกเราต้องแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบของ 15 และ 20 ก็จะได้ 15 แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรคูณกัน 2 ตัวได้ 15 ก็คือ 3 คูณ 5 นั่นเองนะครับ ต่อไป 20 อะไรคูณกัน 2 ตัวได้ 20 ก็คือ 4 คูณ 5 หรือ 5 คูณ 4 นะครับ 4 เนี่ยมันยังแยกได้อีกก็คือเท่าไหร่คูณอะไร 2 คูณ 2 นั่นเองนะครับ ดังนั้น ตัวประกอบของ 20 นะครับ ตัวประกอบของ 20 ก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 5 นั่นเองนะครับ ครน หาตัวซ้ำใช่ไหมหาตัวซ้ำก่อนนะครับ ครนจึงเท่ากับ นะครับ ตัวซ้ำมันมี 5 ใช่ไหมนักเรียน เราก็ดึง 5 ลงมา 5 ต่อไป 2 กับ 2 ตัวเนี้ยมันซ้ำกันก็จริงแต่มันอยู่บรรทัดเดียวกันใช่ไหมนักเรียน เราจะไม่ถือว่ามันเป็นตัวประกอบร่วมนะครับ มันถ้าซ้ำกันมันต้องซ้ำกันคนละบรรทัดเท่านั้นนะครับ ดังนั้น เราก็ต้องดึง 2 ทั้ง 2 ตัวลงมาใช่ไหม แล้วก็ดึง 3 ด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็น 5 คูณ ดึงลงมา 5 คูณ 2 คูณ 2 แล้วก็คูณ 3 ดังนั้นครน.ของ 15 และ 20 นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ 60 นั่นเอง 60 นะครับ นักเรียนก็ตอบ 60 ในหน้าที่ 46 แล้วก็ 47 นะครับ ฝากให้นักเรียนไปทำเองนะครับ แล้วก็ส่งงานภายในวันนี้ สำหรับคาบนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ